ผู้ใดว่ามาตั้งไปแค่แบบนี้วะ คือขาบ่เที่ยงกันเป็นสีเอียงๆแบบนี้ หรือเฮามื้อคืนนี่บ่วะ ฮึม หาแนวหวานๆแก้แห้งก่อนนะ
โซ่กระตก เฮ็ดจังได๋สิถอดได้บัดนี้ โอ้ย อยู่ดีๆขี้ไม้ดีโซ่ตกซ้ำห้าขวบมึงเอ้ย มึงทรยศกูเนาะ
แม่มันนี่ ไผมาปล่อยลมยางรถข่อยบาดนี่ เจ้าบ่พี่อุ้ม
เอา เป็นบ้าตีอยู่ซื่อๆผู้ใดสิไปหาปล่อยลมรถคน บ่ได้จังไรไฟไหม้ปานนั้น
เจ้านั่นล่ะ เจ้านั่งเฝ้ามันอยู่นี่แหม
จักแล้วขี่อยู่ผู้เดียวก็มาหาตูผู้อื่น
แบนแต่แต่ปานนี่ข่อยสิขี่ได้บ่น้อบาดนี้เฮ้ยเนาะ ลูกทำไม
ไปใส่
ไปส่งข่อยตัว
ไปส่งทางไหนอีก
ข่อยสิไปหาพ่อใหญ่ฮิโน่แล้วขาขาด
ไปเองโลดบ่ว่างสิไปสอนนักเรียนแล้ว
หืมใจหูเด้อ กวางคักแท้เนาะปล่อยล้มรถคนนี้ นี่เนาะ
เอา หาสอนนักเรียน
นี่ สูนเถอะเนาะ
โอ้ยโซ่กระตกห่ามึงเอ้ย
บักลัง มึงปล่อยล้มยางรถหน้าบ่ อีวะ นี่เนาะ เบิ่งดูนี่ เห็นบ่นี่เมื่อยก็เมื่อย ยากเจ้าของอีก ใหญ่หูเด้อว่าเป็นไผวะ เฮ้ยมาสูนนี่เนาะ
แม่หยังบาดนี่ จมปูดปูดหยังจำปี
เบิ่งดูพ่อ ยางเบนแต่แต่ จักไผมาปล่อยยางล้มรถหนูยังวะ เว้ามาและศูนย์คักเป็นแต่สั่งกระดอ
บ่เป็นลมหัวบ่เนาะ
บะ บ่มีทาง ดูแลดีกระดอ
คิดเบิ่งคักๆดูคิดเบิ่งดีดูเจ้าของขี่ไปไสแหน่เมื่อคืนนี่
เมื่อคืนนี่เนาะ หนูขี่ไปบ้านยายข้องไปเอายาสีฟันแอตาแซน กลับมาบัดนี้มาจอดไว้หน้าบ้าน ตื่นเช้ามายางเป็นแตบแซบ มันต้องมีคนแกล้งหนูแน่นอน
เฮ้ย คิดเบิ่งให้
อืม ใหญ่กูหูเด้อว่าเป็นไผมึง เอาก็คักแล้ว
นี่
นั่นดิ หนูคิดไว้แล้วต้องมีคนเอาตะปูมาเสียบใส่รถหนูแน่นอน
เจ้าของขี่ไปเหยียบตะปูก็ว่าผู้อื่นมาเสียบใส่เฮ้อ
พ่อเป็นคนเสียเป็นบ่
เว้ย
ก็สร้างแล้ว พ่อเป็นคนดึงออกพ่อต้องเป็นคนซ่อมซ่อมแล้วแล้วก็เอาไปให้หนูอยู่เฮือนพร้อม เอา
ช่วยเลยกู
มันคือบทสวงบทเศร้าแท้ หวานหวานห้องท้องกันนะ
อยากก็โพกพก ประจักส่งคนมาตัด ซุ่มงัวควายเนี่ยขี่แล้วก็ประจักเมียน ขี่ไปทุกที่ประแดน เมืองแน่นี่ทางนี่ก็ทางแดงคัก จะเป็นสวมกับเฮาคนพูดฮอดอีหลีว่ะ อืม อืมลงขึ้นเนาะ เอาสัตว์
ไม่นางจะปี
เฮ็ดอิหยังอยู่
เอากะสิปอกอ้อยหวานๆนี่แหละเขาร่างกายนี่แหละ
มันหวานดอกมันสิโขมอ้อยเจ้านั่น
เพื่อนนี่ไหม ตัวเป็นอีหยังด้วยนี่
ข่อยศูนย์ข่อยศูนย์ข่อยศูนย์
ศูนย์ไหนไผ
ศูนย์ให้เจ้าล่ะ
เอา ศูนย์ในเฮาเฮ็ดหยังด้วยนี่
เมื่อคืนนี่เจ้าเอาจักรยานข่อยไปเป็นบ่ เอาไปแล้วก็ไปเหยียบตะปู บ่ซ่อมไม่ค่อยแถมยังพุ่นเอาไปป้าไว้ข่อยอยู่หน้าบ้านอีก
เอาไปตอนใดวะ หรือเฮาเมาบ่ บ่นะหาเว้าไรจำปี
เจ้าเอาไปอีหลีเป็นบ่
บ่แมนบ่แมนหาเว้า
บ่เป็นเจ้าละไผสิไปเอา
เขาจำได้เขาจำได้เบิดอยู่
ต้องเป็นเจ้าหันละ
เออใจเย็นๆคอยเว้าคอยจากัน บ่ได้ยินบ่สุภาษิตโบราณเขาว่านั่นความโมโหพาให้โตตกตัง
ก็สร้าง บ่เชื่อดอกมันบ่มีดอก โมโหนี่พาโตตกต่ำบ่แม่นตกตัง
เอออันเดียวกันนั่นละตกต่ำกับตกตังหั่นน่ะ
หึสัก
พวนนะ
กัดไป
ใจเย็นๆเอามียังค่อยว่าค่อยจากันเอานาง
นั่งเทิงบ่ได้ติ
เป็นเด็กเป็นเล็กเป็นผู้น้อยสิมานั่งเทียมผู้ใหญ่ได้จังไหนโดยนี่
เด็กยามเด็กน้อยนั่งข้างล่างยามผู้ใหญ่นะนั่งเทิงเทิง
เอามันต่างกันอันนั้นน่ะใจเย็นๆมียังค่อยเว้าค่อยจา กินน้ำกินในสะก่อนค่อยคุยค่อยเว้าค่อยจากัน
เจ็บดา
เห็นบ่บาดนี่เสื้อความเฮาบ่ เสื้อความสุภาษิตเพิ่นเว้าบ่ ความโมโหพาโตตกตั่งตกคักบ่บาดนี่ สมเพื่อน อันละพูดจักความแน่บาดที่นี่ใส่อารมณ์หลาย มียังค่อยเว้าค่อยจ่าเว้ากับผู้หลักผู้ใหญ่หั่นต้องมีสัมมาคารวะแหม
แดงเลย แดงหมดเลย
เอาเดี๋ยวจะปอกอ้อยสู้กิน
บ่กิน
เออนะจะค้ำจะค้ำ
บ่กินโลด แมวนี่
ยึดจื้อบัดนี้ความโมโหพาโตตกตั่งตกอีหลีบ่ละบัดนี้
เจ็บดากเด้ เอาเอ้ย
เอา
บัว เป็นน้ำตังนี่ล่ะ
เอา
ตังมันสัว
เอา
ตังมันเลวตังมันทรยศข่อย
ปวดหอดตั้งบัดนี้